อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย
ฮัลโหลหวัดดีหวัดดีหวัดดีท่านผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาเสนอให้ท่านได้เข้าร่วมอาร์มี่ของเรา มาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง UMA Channel เพื่อที่ UMA จะได้คงอยู่และพัฒนาความเกรียนต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ขณะนี้อาร์มี่ของเรามีทั้งหมด 2 แบบ แบบที่ 1 คือยศ10เอก คุณจะได้รับเจ้าเวียไปเลี้ยง ทุกครั้งที่คอมเมนต์จะมีเจ้าเวียอยู่ด้านหลังชื่อของคุณ และจะได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร ในขณะที่ Live เกมต่างๆ และแบบที่ 2 คือยศร้อยเอก นอกจากคุณจะได้รับเจ้าเวียไปเลี้ยง เหมือนยศ10เอกแล้ว ยศร้อยเอกยังสามารถได้รับสิทธิพิเศษใดๆก่อนใครเสมอ และได้เป็นส่วนหนึ่งในการวางแผน และเลือกแนวทางในอนาคตของช่องUMAและในเกมที่ทางเราเล่นทุกเกม ในส่วนของเจ้าเวีย ที่อาร์มี่ทั้งหลายจะได้รับไปเลี้ยงนั้น น้องจะสามารถเติบโตได้ตามระยะเวลาการเป็นสมาชิกของท่าน โดยน้องจะเติบโตขึ้นตามลำดับดังนี้ 1. น้องจะเป็นเจ้าเวีย baby แล้วก็เป็นเจ้าเวียมิ้วน้อย แล้วก็เป็นเจ้าเวียไวซ่านะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเวีย10เอก หลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้าเวียนายพล และสุดท้ายนะครับ ร่างสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าเวียไซย่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาเข้าร่วมอาร์มี่กับเราด้วยนะครับ สุดท้ายแล้ว ผมอยากจะบอกอาร์มี่ทุกคนว่า อ้าว ชิบหาย สงครามกลางเมืองอินเดียว่ะ อินเดีย declare war on free India เอาอีกแล้วนะฮะ สงครามกลางเมืองอินเดียมาอีกแล้ว สยามราช สยามมิสราชนี่คือของฝั่งเรา โอเค เป็นพระเพทเรา กับอินเดียที่ประกาศเป็นเอกราช โอเค ตรงนี้เรามีกองกำลังภาคพื้นอยู่หน่วยนี้ แต่มันทำหน้าที่ในการลาดตระเวนอยู่ใช่ไหม ใช่ มันลาดตระเวนอยู่ if you draw ไม่ต้องลาดตระเวนแล้วมึง ตรงนี้มึงต้องช่วยแล้วแหละ เพราะว่ามันจำเป็นแล้ว 15 ต้องถ่ายขึ้นไป ไปที่เดลีครับ มันใหญ่ไปปะใหญ่ไปว่ะ ทำงานยากไป เอาค่อยๆก่อน เอาค่อยๆก่อน เนี่ย โอเคประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวบุกเข้าไปเลย ก่อนอื่นเราต้อง join war มันก่อน join war ไปแล้วก็เครื่องบินนะครับเราจะเอาเครื่องบินเนี่ยมา โอ้ยมาโจมตีนะครับ เราเอาเครื่องบินจากฝั่งอาระเบียที่เราเคยรบไว้นะครับพวก fighter เนี่ยไอ้นี่รุ่นเก่า ใช่ไหมเป็นเครื่องใบพัดเอาให้เจ๊งเอาให้ตายไปเลยนะครับไม่ต้องกลับมาซ่อมนะครับ สนามบิน 1,400 สนามบิน 2,000 นี่มี300อ่ะมาที่นี่ แล้วก็ เครื่อง เดี๋ยว เครื่องนี้ เยอะเลยอ่ะมันจะพอปะพอมีหลายประเภทเฉยๆแต่แบบไม่ได้มีมากล้นขนาดนั้นนะ มี strategic 10 ลำก็พอที่จะ ทิ้งนิวเคลียร์แล้วทุยลิ้นกูเป็นไรเนี่ยเอ้ยทิ้งนิวเคลียร์แล้วถ้าจำเป็นอ่ะมา อินเดีย รับโอเค เรา join war คนอื่นก็อยากจอยไม่ต้องยุ่งกับกู เครื่องบิน โจมตีตรงนี้ เข้าไปที่อินเดียใต้ แล้วก็กองทัพ ของ หน่วยนี้ เราจะบุกเข้าไป เครื่องบินพร้อมรบยัง เครื่องบิน ทางนี้ให้หมดนะ อินเดียใต้ มันเกินว่ะ มันเกินเอา fighter 88 ลำออก ไปลงตรงไหนได้บ้างวะ ไปอยู่ถอยไปศรีลังกาก่อน โอเคจากตรงนี้นะ เครื่องมันจะได้ไม่เกินอ่ะโอเคฟ้าเขียว ถ้าจำเป็นเราค่อยใช้นิวเคลียร์ ตอนนี้ให้ใช้กองกำลังทางบกไปก่อน เราจะยึดนี่ไง ไปแล้วหน่วยทหารภูเขา เราเสียอินเดียไม่ได้ครับเพราะอินเดียเป็นแหล่งปั๊ม manpower ของเราชั้นดีเลยเพราะคนมันเยอะ อินเดียกับจีนห้ามเสีย สงครามประกาศอิสรภาพของชาวอินเดียนะฮะ ทหารค่อนข้างโล่งเลยว่ะโล่งแบบโล่งโล่งเลย ไร้การต่อต้านมีทหารอินเดียที่อันนี้ทหารอินเดียพวกเราทหารอินเดียฝั่งนู้นธงมันเป็นยังไงวะเนี่ย ธงมันเป็น อย่างนี้วะ ทำไมถึงมี Union Jack ตรงนี้ด้วยวะธงอังกฤษอ่ะมันไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยโคตรกาวเลยธงมั่วนะมันต้องไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องเป็นธงอินเดียดิ จริงๆมันต้องเป็นธงคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เพราะเป็นอินเดียอิสรภาพไม่ใช่อินเดียที่อยู่กับอังกฤษเพราะอังกฤษมันอยู่กับเรา อังกฤษมันเป็น puppet เราอินเดียมันจะไปอยู่อังกฤษไม่ได้นะ เอาตรงนี้ให้หมดแล้วก็ ขึ้นไปตามแพลน ไม่มีอะไรต่อต้านเลยเหมือนเดินเข้าไปง่ายๆเลย เหมือนหน่วยส่งหน่วยติดอาวุธก็เดินเข้าไปง่ายๆเลยไม่มีปัญหาเลย5 division อ่ะเข้าไป ให้เรียบร้อย นี่ก็จบแล้ว ดันมาโอเค10 division ก็จะดันมาตรงนี้พอครบเสร็จแล้วเราก็จะรวม ตรงนี้ บุกขึ้นไป6 division นี้ทำอะไรอยู่เข้านี่ ฮะ เป็นทหารอะไรอะ เป็นทหารอ๋อเป็นทหารของอินเดียเป็นทหารชาวอินเดียเข้าไปเลย รวมกลองไปเลยรวมกลองทุยรวมกองไปเลยนะครับแล้วก็เอาออก2เอาทหารอะไรออกดี ทหารธรรมดาเนี่ยออก จะได้24โอเค24พอดี cancel ก่อนแพลนมันมั่วแล้วนะครับมาแล้วก็ ใส่กันนี่ไปปั๊บอ่ะ คราวนี้ก็ดันแบบสบายๆยาวๆไปนะฮะปึ๊บ ได้ป่ะใหญ่ใหญ่เกินไหมไม่เกินหรอกว่ะอ่ะ นะไป บุกเลย บุกเร็วเลยบุกเร็วเลย เครื่องบินอ่ะเครื่องบินถึงป่ะ ไม่ถึงถึงแค่นี้ ขึ้นสนามบินนี่มี 1,600 จุได้ 1,600 กับ 1,400 เอาไปขึ้นไปดิ เกินป่ะเกิน เกินก็เอาเข้าไปก่อนแล้วก็ แบ่งมาครึ่งหนึ่ง มานี่ อันนี้เกินอีก แบ่งอีกครึ่งมานี่ โอเค ก็เข้าไปอินเดีย อินเดียทางตอนเหนือ เครื่อง fighter 88 ลำ ตรงนี้เอาขึ้นนี่ แล้วก็เอาไปถล่มมันทางอากาศ กองทัพอิสรภาพอินเดียก็สู้เราไม่ได้นะครับ เรายิงเครื่องมันตกกระจุยกระจาย กองทัพปลดปล่อยอินเดีย เจ้าอย่าหวังว่าจะเป็นอิสระ War Goal Justify ที่คอสตาริกา คอสตาริกา คอสตาริกา อันนี้มันเป็นเรื่องง่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องอะไรเลย เพราะเรามีกองกำลังภาคพื้นของอเมริกาอยู่แล้ว คอสตาริกา ซานโจเซ่ บุกเข้าไปเลยนะฮะ ประเทศเล็กๆครับ การตบประเทศเล็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่ หอมหวานครับ หอมหวาน หอมหวานจริงเลยdeclare war นะฮะ ไม่ต้อง call allies ทั้งนั้น ไป แล้วก็บุกคอสตาริกา เข้าไปเลย เครื่องบินต้องไหม ต้องดิ โอ้ แต่มันถึงว่ะ ถึงก็นั่นแหละ ตามนี้ บุกเข้าไปเลย อ๋อ ลืมไป เราต้อง call ไอ้นี่ to war ด้วย นิการากัวเนี่ย call to arm ไป ไม่ต้องไปยุ่งกับอินเดีย มึงมาที่คอสตาริกาพอ โอเค โอเค เรียบร้อย บุก ก็เราจะแบ่งไปดูนะครับ คอสตาริกานิดนึง War Goal ที่ไหนอีกเนี่ย ปานามา Justify War Goal ปานามา กูกดไว้เหรอวะ <laughs> กูกดไว้ตอน part เก่าแน่เลยอะโอ้โห กู Justify War Goal ไปทั่วเลยนะ ก็เอาเลยแล้วกัน เอาเลย เอาเลยแล้วกัน Declare War เลย แล้วก็ให้ไอเนี่ย Call to Arm ไปที่ปานามาด้วยได้ไหม ถ้าปานามามันไม่เข้าไปร่วมกับพวกนี่นะ เราก็สบายครับ ถ้ามันเข้าร่วมเราก็อาจจะต้องสู้ยากหน่อย แต่ก็ต้องสู้แหละ ยังไงต้องสู้กันสักวันหนึ่งไม่ได้เปรียบเท่าไหร่วะ เครื่องบินทำอะไรอยู่เนี่ย ถล่มหนักๆครับ เครื่องบินถล่มหนักๆ ก็หนักอยู่นี่ว่ะ นั่นแหละ ถล่มหนักๆไปเลย อุ้ย เชี่ยกดผิด โอเค มา แต่ยังไม่ได้เปรียบเท่าไหร่เลยเนี่ย ได้ละเขียวละ ซานโจเซ่ยังเข้าไม่ได้ลำบากอยู่นะครับเพิ่งได้แค่ 20% เครื่องบินแล้วก็คอยทิ้งระเบิดอยู่นะ ไปดูอินเดียบ้าง อินเดียสำคัญกว่านะตอนนี้โอเค ยังไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามั่วว่ะ ผมว่ามั่วไปหน่อยว่ะ ปิดปิดปิดเอาให้หมดเอาใหม่ เน้นทางนี้ไปก่อน โอเคเน้นทางเดลีไปก่อน จะได้ไม่ต้องไปคอยดันตรงนู้นให้มันแบบ เปลืองกำลังนะครับ โอเคอ่ะไปดูที่ คอสตาริกาบ้าง ยังไม่เข้าวะเฮ้ย มันควรจะเข้าได้แล้ววะ โอ้ยพวกนี้มันแบบว่า สู้ยิบตาบอกเลย ไหนขอดูดิ มันมีป้อม แต่เรามีเครื่องบินเรามีกลยุทธ์ที่ดี แต่มันก็สู้ยิบตาขนาดเรามีเครื่องบินนะ นิวเคลียร์เราให้เขาลูกนึงดีกว่า ตรงเนี้ยอ่ะเราบริจาคนิวเคลียร์ให้เขาลูกนึงครับ วู้ฮู้ เข้าไปดิ เข้าไปดิ ทิ้งนิวเคลียร์ให้แล้วลูกนึงอ่ะ มึงต้องแพ้แล้ว มึงไม่แพ้มันก็จะเก่งเกินไปแล้ว ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง สองลูกไปเลยไหมไม่เป็นไรหรอกก็ยังจะเก็บมีพอไว้ให้ญี่ปุ่นอยู่ดีนะผมว่านะคิดว่าเชื่อว่าอย่างนั้น แหมไม่ใช่เล่นนะเว้ยประเทศเล็กๆที่ทำให้เราต้องใช้นิวเคลียร์ถึง2ลูกอะ เข้าได้แล้วหนึ่ง ซานโจเซเรียบร้อยเจอนิวเคลียร์ไป2ลูกเอ๊เหมือนญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นในโลกจริงอะนะ โอเคงั้นเราก็พับเพชรเขาเหมือนเดิมนะครับ ดัน โอเคนะแล้วก็ กองกำลังภาคพื้นอเมริกา ไปที่นี่แล้วก็บุกต่อเลยเพราะเราก็ตีกับปานามาแล้วด้วย เป็นเส้นทางตรงๆไปอย่างเงี้ยเลย ไปมันยึดครองปานามาเราไปด้วยนะเนี่ย ไปต่อเลยไม่ต้องพักบุกไปเลยไปดูอินเดียต่อ โอเค หลังๆอ่ะมันจะเริ่มแบบพอ unit มันเยอะมันจะเริ่มแบบมีกระตุกนะฮะ ต้องระวังนิดนึง อินเดียตรงนี้ยังตรงนี้กันโหดนะครับ ก็ไม่โหดเท่าไหร่ นี่ครับพอเป็นชาติมหาอำนาจเราจะมี สมรภูมิเยอะครับ <laughs> ไปตีคอสตาริกาไปตีอันนี้เหมือนอเมริกาปัจจุบันเนี้ยที่เขามีฐานทัพที่ประเทศนู้นประเทศนี้นะ รักษาผลประโยชน์ของชาติครับ เราต้องอย่าให้อินเดียเป็นอิสระฮะ เครื่องบินถึงปะ ถึง โอเคไปดูคอสตาอะไรวะปานามา โอ้ยเสียงเอฟเฟกต์เลยผมโหลดมาเหมือนไหม เหมือนจริงมากเลยเนี่ย บุกเข้าไป เช็คเมซูน อันไหนเนี่ย ตุรกีตุรกิส ตุรกิสตุรกิส แลนลีดโอเค เฮ้ยทำไมที่นี่มัน คอมมิวนิสต์มันถึงได้น้อยขนาดนี้ บูทให้มันช่วยมันหน่อย โอเค เป็นยังไงปานามา เอานิวเคลียร์ไหมไม่ต้องหรอกอย่าใช้พร่ำเพรื่อเลยเราไหวแหละ นะใช้พร่ำเพรื่อเดี๋ยว ไม่รู้ญี่ปุ่นมันมีกี่ลูกไงเดี๋ยวญี่ปุ่นมันเอามาบอมเราเดี๋ยวเราแย่นะ มีปัญหาเสบียงวะ มีวะ มีปัญหาเสบียง supply น้อยเกิน colony โอเค supply ตรงนี้มันน้อยเกิน มีอะไรที่มันพอจะช่วยเราได้บ้าง Offensive ก็ได้แหละทนหน่อย ถึง supply มันน้อยมันก็ไม่เป็นไรหรอก ทนหน่อย ไม่มาถึงนี่แล้วก็ แผนต่อไป เจาะเข้ามาตรงนี้ แบบด่วนๆ แล้วก็เดี๋ยวไปเจาะตรงนู้นต่อ Supply ยังแดง แล้วก็ อินเดีย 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 มันดาเลเขาย้ายเมืองหลวงไปมันดาเล มันดาเลเป็นของอินเดียนะครับ ในเกมนี้นะ ไม่ใช่ เราจะไปภาคพื้น นี่ Asian นะครับ Asian เอาตรงนี้ให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวไปมันดาเลกัน ผมไม่อยากให้มีอะไรมาตลบหลังเรา โอเค เสร็จแล้วไปมันดาเล 16 division ก็ได้ มาผสมนะครับ ตั้งแม่ทัพ แล้วก็เข้ามันดาเล เฮ้ย peace con อะไรอีกแล้วเนี่ย อินเดียแพ้ อ๋อ โอเค อินเดียยอมแพ้แล้ว เออ มันต้องอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็กองนี้ก็กลับไปลาดตระเวนเหมือนเดิม โอเคลาดตระเวน โอเค อินเดียแพ้แล้ว คราวนี้ก็เหลือแต่ปานามา